มาเดินตลาดนาเกลือนะคะ อันนี้ จะดู กุ้งมังกร กุ้งมังกรนะคะ กั้ง อันนี้ก็กั้งนะคะ
ถามไหมครับ
250
ถามได้นะครับคนถามไหม ถามไหมครับ
ก่อนได้นะ
นี่ก็เป็นปลานะคะ ปลาสดๆ ปลากระพงขาว โอ้ 180ยังสดๆเลย อันนี้ก็เป็นกุ้งลายเสือ โอ้ย กุ้งลายเสือ อันนี้จะเป็นปูนะคะ ปู คนเยอะมากวันนี้ คนเยอะมากค่ะวันนี้ นี่เป็นหอยแครงหอยแครง
เนี่ยอย่างน้อยก็มีอะไรให้เขากิน